ถ้าสิ่งที่ขวาง
สนับสนุนโดยโทรซิลยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ ไทย ประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตราคอลลาเจนเปปไทด์1,200 plus โคเอนไซม์คิวเทนชนิดเม็ด
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับเรื่องเครียดๆในสังคมเยอะนะครับยุคนี้ ถ้าจากนี้เป็นต้นไปจะทำให้คนไทยเราลุ้นตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขเห็นจะเป็นโอลิมปิกซึ่งความหวังไทยในโอลิมปิกหนึ่งในชนิดกีฬาก็คือเทควันโดนะครับผมอยู่กับทีมเทควันโดนะครับคุณพิมลศรีวิกรนะครับนายกสมาคมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถัดมานะครับเป็นความหวังไทยชื่อน้องไอเป็นเอกนะฮะสวัสดีครับ ถัดมานะครับน้องเล็กชนาทิพย์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้องจูนลังสียานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และแน่นอนถ้าเทควันโดไม่มีโค้ชเชคงไม่ได้นะฮะเชยองชุกจากโค้ช2 สมัยแล้วนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่จะเป็นสมัยที่ 3พูดไทยคล่องแคล่วหรือยัง
ครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้นเรื่อยๆ โอลิมปิกรอบนี้เอาอยู่ไหม
ก็ เอาอยู่ครับ
เอาอยู่นะฮะ คือเทควันโดเนี่ยเป็นหนึ่งใน3ชนิดกีฬาที่เราเคยได้เหรียญจากโอลิมปิก ถ้าเทียบกับยกน้ำหนักมวยสากลสมัครเล่น แต่ยกน้ำหนักกับมวยเนี่ยเขามีเหรียญทองละ เทควันโดเรายังไม่มีเหรียญทองต้องยอมรับนะฮะ2004 น้องวิวเยาวภา
ครับ
ได้เหรียญทองแดง
ครับ
2008 น้องสองบุตรี
ครับ
เหรียญเงิน
ครับ
ผมถามคุณพี่มนต์ก่อนเลย เหรียญทองไหมรอบนี้
คือเวลา ได้เจอคำถามนี้ก็ต้องคิดหลายตลบนะฮะ
ครับ
ก็คือทุกครั้งที่ไปเนี่ยเราก็หวังว่าอยากจะได้เหรียญทองนะฮะ มาถึงครั้งนี้ก็หวังเหรียญทอง
ครับ
นะครับ คิดว่าจะได้ไหมโอกาสดี นะฮะเพราะ3คนเนี้ย วันนี้ก็ฝึกซ้อมอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับ ทางสมาคม จัดให้ทุกอย่างนะฮะ
โค้ชเติมมาหนึ่ง
ครับ
นักจิตวิทยา
ครับ
มาดูเรื่องกายภาพกล้ามเนื้อ
ฮะฮะ
นะฮะแล้วก็ยังฝังเข็มอีกเพื่อบาดเจ็บ
ครับ ฮะ ฮะ
โอ้โหประคบประงมมาอย่างดี
ฮะใช่ครับ
นะฮะ โอลิมปิกเทควันโดเนี่ยแปลกถึงจะมีชาย4รุ่นหญิง4รุ่นแต่ว่าประเทศหนึ่งจะส่งได้ไม่เกิน4คน
ครับ ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
และทุกคนต้องคัดเลือก
ครับ
นี่ผ่านการคัดเลือกหมด
ผ่านหมดครับ
เราส่ง 4คัดเลือกผ่านมา3คน
ครับ ครับ
นะฮะอ้าวไอก่อนเป็นเอกอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ22ครับ
22
ครับผม
ไม่ยังเด็กเนี่ย โอ้โหหน้าตานี่ถ้าได้เหรียญกลับมานี่เป็นดาราได้เลย
ขอบคุณครับ
นี่นะนี่คัดจากหน้าตาได้เหรอคน
ก็ ดูบ้างด้วยครับ
ดูบ้างจริงเหรอ นะฮะน้องไอนี่เป็นมืออันดับ3ของโลกใช่ไหมฮะ
ครับ
สำหรับเทควันโดในรุ่นนี้
ครับ
นะฮะ แล้วก็น้องเล็กชนาทิพย์อายุเท่าไหร่จ๊ะ
21ค่ะ ค่ะ
21มือวางอันดับ7ของโลกในรุ่นนี้
ค่ะ
นะฮะเล่นมากี่ปีละ
เล่นมาประมาณ8 ปีแล้วค่ะ
8 ปีหักกลับไปเล่นตั้งแต่ 13โอ้โห
ค่ะ13ค่ะ
เล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะ
8 ขวบครับ
8 ขวบ8 ขวบหักออก22เหลือเท่าไหร่
14
โอ้โห 10เล่นมา14
14
ปีแล้ว น้องจูนลังสียาอายุเท่าไหร่จ๊ะ
18ค่ะ
18ร่างกายพร้อมมั้ยเหรอ
ก็เขา ในรุ่นของเขาคือขณะนี้เขาลงมารุ่นหนึ่งนะฮะแต่ในรุ่นเดิมของเขาเนี่ยเขามือวางอันดับ6ของโลกแล้วเขาเพิ่งเป็นแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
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 เป็นเพิ่งได้เหรียญทองชิงแชมป์โลกมา
ตายละอายุยังไม่ถึง18เลยเป็นแชมป์โลกซะละ เก่งแสดงว่าเก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถือว่าลดรุ่นลงมา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ติดอันดับโลกแต่ว่าถ้ารุ่นก่อนเนี่ยอันดับ6ของโลก
ครับ
ถูกไหมฮะอ้าว
ค่ะ
โค้ชเชคราวนี้นอกจากความพร้อมเพิ่มมาอีก4ตัวเนี่ยนะฮะ
ครับ
มั่นใจเลยเป็นพิเศษสำหรับเด็ก3คนนี้ก่อนจะไปโอลิมปิก
จริงๆก็แข่งโอลิมปิกก็ แข่งใหญ่ที่สุดในกีฬาครับก็ทุกคนก็ แข่งครั้งแรกแต่ว่า
ครับ
ถ้าเล่นม้วนที่ซ้อมแล้วก็ถ้า มั่นใจตัวเอง ผมคิดว่ามีโอกาส3คนครับ
คือฝีมือมี
ครับครับครับ
ขอให้มั่นใจในตัวเอง
ครับ
โค้ชเชนี่โค้ชเปลี่ยนรุ่นหมดเลยนะฮะ
ครับก็
รุ่นก่อนหน้านี้เราไม่เห็นแล้วนะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ทุกครั้งก็เราก็เปลี่ยนตัวใหม่ครับ
โอ้ทุกครั้งเปลี่ยนตัวใหม่
ครับครับ
เพราะฉะนั้นเราให้เกียรติสุภาพสตรีก่อนน้องจูน น้องจูนเรามีจุดเด่นที่ตรงไหน
อืมน่าจะเป็นลูกหมุนเตะหัวมั้งค่ะ
หมุนแต่หัว
ค่ะ
ทดสอบให้ดูได้ไหม ไม่พี่ขึ้นมาใช้ทดสอบกับคนคู่ด้วยกัน
<laughs>
ไม่ได้ไปใช้ทดสอบกับพี่ ไม่ใช่อย่างนั้นหมุนแต่หัว
ค่ะ
จุดด้อยล่ะ
จุดด้อย น่าจะเป็นจังหวะที่บุกเข้าทำทีแรกอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอีกอย่างคือเสียเปรียบเรื่องรูปร่างด้วยคู่ต่อสู้ก็จะสูงอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากทีแรกจะไม่ค่อยได้คะแนน ค่ะ
แล้วเราแก้โดย
ก็ตอนนี้ก็ตอนซ้อมก็พยายามแก้อยู่ค่ะแก้พยายามปรับไปเรื่อยๆค่ะ
นะฮะ ไปคราวนี้คนที่จะเป็นกำลังใจเป็นพิเศษของน้องจูนเป็นใคร คุณพ่อคุณแม่
ค่ะพ่อกับแม่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างลุ้นไหม
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นยิ่งกว่าหนูอีก
ตื่นเต้นยิ่งกว่า
ค่ะตื่นเต้นยิ่งกว่าตัวจูนเองอีก
ทำไมอ่ะไหนเล่าให้ฟังหน่อยแสดงอาการตื่นเต้นของคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไง
เขาก็คอยถามว่าเป็นไงบ้างซ้อมเป็นไงบ้างเจ็บตรงไหนไหมคือเราไปแข่งเรา จับสายหรือยังอะไรเขาก็คอยถามตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
อีกต้องนานกว่าจะจับสาย
ก็ตื่นเต้น
ใช่ไหมฮะ คือไปแล้วอีกต้องหลายวันกว่าจะจับสายคุณพ่อคุณแม่ตื่นเต้นแล้วคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ไหนอะ
ค่ะ อยู่บ้านค่ะสัตหีบ
จังหวัดนะ
สัตหีบค่ะ
ฮะ
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีไม่เผื่อจะต้องไปเตรียมถ่ายทอด อ้าวลุ้นมันนั้นต้องไปถ่ายทอดจากบ้านที่สัตหีบต้องวางแผนให้ดี ใช่ไหมอ้าวถัดมาน้องเล็กล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จุดด้อยเราอยู่ตรงไหนจุดเด่นเราไม่พูด
ค่ะ จุดด้อยก็น่าจะเป็นเรื่องบล็อกอะค่ะเรื่องการใช้แขนป้องกันใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามฝึกป้องกันมาแบบ
ป้องกัน
เพิ่มกล้ามเนื้อแขนอะไรครับเล่นเวทเพิ่มกล้ามเนื้อมาก็ดีขึ้นครับ
ดีขึ้น
ค่ะ
กล้ามเนื้อดีขึ้น
ใช่ค่ะ
แข็งเลยไหม
แข็งเลยค่ะตอนนี้ก็ฝึกหนักค่ะ
จริงเหรอ เดี๋ยวจบรายการมาบีบดูแข็งจริงหรือเปล่า
โปรแกรมเวท
ใครเป็นกำลังใจสูงสุดให้หนู
ก็พ่อกับแม่ค่ะโทรมาถามทุกวันเลย
นะ
โทรมาถามเหมือนกันนะคะ
โทรมาถามว่า
เป็นไงบ้าง ใกล้แข่งแล้วน้ำหนักเป็นยังไงซ้อมเป็นยังไงรายละเอียดเรื่องการซ้อมอย่างเงี้ยค่ะ
พ่อแม่วางรางวัลไหมส่วนตัว
ค่ะก็
มีไหม
มีแต่กำลังใจให้ค่ะ <laughs> ไม่ได้ให้รางวัลอะไรก็มีกำลัง
ไม่เผื่อว่าถ้าได้เหรียญกลับมาจะให้อะไรลูก
ก็ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
มีกำลังใจให้
ใช่ค่ะ
อยากได้ที่สุดเลย
อยากได้
วันแข่งอยากให้โทรไปหาไหม
ก็อยากคุยกับพ่อแม่นิดนึงค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
คือเทควันโดเนี่ยแข่งรุ่นไหนก็วันนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็รู้ผลเลย
รู้เลยครับ
เป็นรอบๆไปเลย
ครับเช้าเย็นเย็น
เช้าเย็นๆน้องแข่งวันนี้ก็รู้วันนั้นเลย
ครับ ครับ
เป็นยังไงน้องไอ
ครับ
จุดด้อยของเราคืออะไรที่ถามนี่คือเขาคงไม่รู้จุดอ่อนของเราหรอกเพราะเขาไม่ได้รับสัญญาณของเรา เรารู้กันเองได้เราจะได้ลุ้นว่าวันนั้นจะป้องกันตัวได้ไง
ก็จุดอ่อนของผมก็น่าจะเป็นเรื่องสรีระครับ
ตัวเล็ก
ครับผมใช่ครับ แต่ว่า ก็คือเรื่องตัวเล็กเนี่ยคือ ตั้งแต่ผมเริ่มเล่นกีฬาเทควันโดมาผมก็เจอนักกีฬาตัวใหญ่กว่าอยู่แล้ว ครับผมก็คือตรงนี้ก็คือทางสตาฟโค้ชก็คือจะแก้ไขปัญหากันเรื่อง เวลาสู้กับนักกีฬาตัวสูงๆครับผม ก็จะฝึกอย่างนี้ตลอดครับ
อันนี้ไม่เรียกว่าจุดอ่อน ก็คือตั้งแต่เล่นมาเจอกับตัวใหญ่ตลอดที่เป็นความชำนาญ
<laughs> ใช่
ที่เจอกับตัวใหญ่กว่าไม่เคยเจอตัวเล็กอยู่แล้ว
ครับน้อยครับ
น้อยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเอาอยู่นะคนตัวสูง
ครับมีปัญหาครับ
แล้วใครจะเป็นกำลังใจให้เป็นพิเศษมีแฟนยัง
<laughs> ก็มีแล้วครับ
มีแล้วเหรอ
ครับ
อยากได้กำลังใจจากใครพิเศษ
แต่ว่ากำลังใจจริงๆของผมผมคิดว่าเป็นความฝันมากกว่าเพราะว่าผมตั้งแต่เด็กตั้งแต่เริ่มเล่นกีฬาจริงจังคือผมอยากไปโอลิมปิก ครับผมก็คือจะเวลา ไปแข่งอะไรก็จะเตือนตรงนี้ใช้ ครับผมส่วนพ่อแม่ก็ให้กำลังใจเขาก็คือเขาไม่มากดดันผมเท่าไหร่ครับ ก็จะก็คือเล่นเต็มที่แพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะครับ
มีความฝัน
ครับผม
ตั้งแต่เล่นเทควันโดแล้วหรือเราเล่นอย่างอื่นมาด้วย
ก่อนครับก่อนเล่นคือก่อนที่จะเล่นผมเห็นพี่วิจารณ์เขาได้เหรียญทอง
ก่อนเล่นดิ มวย
ครับผม ผมก็เลยเอ้ยผมก็กำลังเล่นเทควันโดพอดีก็เลยจริงจังขึ้นมาเพื่อที่อยากไปตรงนั้นบ้าง
เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจของไอคือ
ก็ถ้าแรงบันดาลใจผมจริงก็คือพี่วิจารณ์ครับครั้งแรกเลยที่อยากไปโอลิมปิก
วิจารณ์พลฤทธิ์เนี่ยนะฮะ
ครับผมปี 2000
เหรียญทองโอลิมปิกนะฮะ
ครับผม
มวย
ครับ
แต่เราเทควันโด
ครับผม
แล้วของเทควันโดมีแรงบันดาลใจไหม เยอะเลย
โค้ชเชครับ
โค้ชเช
ครับผม
เขาไม่เคยได้เหรียญโอลิมปิก
ไม่ ผมชอบในสไตล์ของเขา
ชอบตรงไหน
ก็คือความมุ่งมั่นครับ
มุ่งมั่นยังไง
ทุกอย่างครับ
เช่น
ก็อย่างเวลาฝึกซ้อมเวลาแข่งขันก็คือเราไม่มีท้อไม่มีถอยต้องเต็มที่ตลอดครับ
ผมถามทุกครั้งเลย4 ปีถามที ดุไหม
ดุ เวลาซ้อมครับ
คือโค้ชเกาหลีค่อนข้างได้ชื่อ
ครับ
เราเห็นโค้ชมวยบ้างโค้ชฟุตบอลบ้างเวลาถึงเวลาผู้นักกีฬาไม่ได้ดังใจมี ไหม ไม่มีนะท่านี้คุณมิมลนะโค้ชเช เกราะผมถามเรื่องเกราะโอลิมปิกรอบนี้มีเสื้อเกราะ
ครับ
ทุกครั้ง2 ปี2 ครั้งหลังสุดเนี่ยมีปัญหาที่เรามักจะบอก เราทำคะแนนแต้มไม่ขึ้น อะไรต่างๆเนี่ยคราวนี้มีเกราะ เป็นบวกหรือเป็นลบกับเราถามโค้ชเชก่อน
เรื่องกติกาก็เปลี่ยนบ้างครับ
ครับ
ครั้งที่แล้วก็เรื่องหัวก็ ถึงครั้งที่แล้วก็ได้สับรับตัวให้1คะแนนหัวก็2คะแนนแต่ว่าครั้งนี้
ครับ
มีตัว1คะแนนถ้ามุนทองก็2คะแนนก็แต่หัวปกติก็ให้3คะแนนแล้วก็ถ้าสวิงแล้วก็มุนหัวเทิร์นอะไรก็ให้4คะแนน
กติกาเปลี่ยนอีก
ครับครับเปลี่ยน
วิธีนับคะแนนถ้าดู4 ปีก่อนแล้วหลับไปตื่นมาใหม่เนี่ยกติกาเปลี่ยนแล้ว
ครับ
ฮะ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ฮะ
เอาใหม่ก็คือว่าถ้าเตะยังไงนะท้อง 1 หรือเตะตัว
ครับครับ ถ้ามุนทองถ้ามุนเทิร์นก็2
หมุนตัวเตะท้องก็ได้สอง
ถ้าท้องเนี่ย1ถ้าหมุนเตะตัวหมุนตัวเตะท้องเนี่ย2
ครับ
ค่ะ
และอะไร3นะ
ในหัว
เตะหัวค่ะ
เตะหัว3เดิม2ใช่ไหมฮะแล้วถ้าหมุนตัวเตะหัว
ครับ
4โอ้โห นี่จะได้เป็นประกอบเป็นคู่มือดูโค้ชเชว่ามันดีขึ้นหรือดีขึ้นไหม มีเสื้อเกราะ เสื้อเกราะที่ว่านี้ก็จะขึ้นคะแนนได้
ฮะ คือผมก็ว่าก็ดีขึ้นนะฮะอย่างน้อยตัวเนี้ยไม่มีปัญหาละเพราะว่าไฟฟ้าใช่ไหมฮะก็หมดไปคือโดนก็โดน
อืม อืม อืม
ไม่โดนก็ไม่โดนหรือโดน จังไม่จังแต่จะมีนิดหน่อยก็คือเรื่องของ
ครับ
วิธีเตะมันต้องมาดัดแปลงการเตะของเราเหมือนกันเพราะมันเป็นเรื่องของว่ามันเตะไงให้มันพอดีให้มันได้น้ำหนัก
อืม
อย่างเงี้ยฮะมันก็มีต้องปรับเทคนิคของเราเหมือนกัน
คือเดิมเนี่ยดูด้วยสายตา
นะ
ว่าเท้าเข้า
ฮะ
จุดที่จะให้คะแนนแต่คราวนี้
ฮะฮะ
มันเป็น
ใช่ฮะมันต้องมีน้ำหนักที่มันพอดี ฮะที่มันมากพอไม่ใช่พอดีที่มันมากพอ
และต้องเข้าพอดี
ฮะเข้าพอดีแล้วก็แรง มีมินิมัมที่มันจะต้องโดนต้องแรงกว่านั้นถึงจุดหนึ่งมันถึงจะ
ถ้าเบาไปก็ไม่ขึ้น
ขึ้นไปฮะก็ไม่ขึ้นฮะ
แล้วได้เอามาซ้อมกันนานพอไหม
ซ้อมฮะซ้อมตลอดฮะใช้เกราะไฟฟ้าตลอดเวลาเราก็ซื้อมาแล้วเราก็ใช้กันอยู่เนี่ยตลอดเวลา
ไอแต้มขึ้นยากไหมเสื้อ
ก็จะยากตรง
ถ้าเทียบกับเดิม
ถ้าเทียบกับเดิม
ในความรู้สึก
คือ ไม่ยากครับคือในถ้าเทียบกับแต่ก่อนคือเราอยู่ที่กรรมการตอนนี้อยู่ที่ตัวเราเองเวลาเตะเราถ้าเรารู้เราใช้จังหวะถูกต้องก็คะแนนก็คือแน่นอนครับ
ไอเสื้อเนี่ยเคยใช้ในการแข่งขันมาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วเป็นยังไงเท่าที่ดูดีขึ้น
ดีขึ้นครับผม
ในความรู้สึกของเรา
คือถ้าเรากันไม่ให้เขาเตะโดนเลยเราไงเราก็ไม่เสียแต้มครับ
เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งคือการ
ครับผม
ป้องกันก็เลยสำคัญแล้วทีนี้
ครับ
แล้วก็วิธีทำคะแนนด้วย
ครับ
เห็นไหมฮะน้องเป็นไงเหมือนกันไหมเสื้อเกราะ
เหมือนกันค่ะ
ดีกว่าไหม
ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นการใช้แบบใช้เซ็นเซอร์จากเท้าเราว่าถ้าโดนจริงมันก็เป็นแต้มแต่ถ้าไม่โดนอะไรเงี้ยติดแขนมันก็ไม่เป็นแต้มบล็อกป้องกันได้ดีค่ะ
โอ้แรงบันดาลใจของหนูคือใครเนี่ย
ค่ะแรงบันดาลใจของหนูตั้งแต่เริ่มเข้ามาก็เป็นรุ่นพี่ค่ะพี่ทีปฏิวัติค่ะ เข้ามาพี่เขาเป็นคนใต้ด้วยกันแล้วเคยเห็นพี่เขาไปคัดผ้าแล้วก็เห็นพี่เขาเป็นติดทีมชาติค่ะ แล้วพี่เขาคอยสอนเวลาเข้ามาทีมชาติเขาก็คอยสอนคอยแนะนำค่ะ
โอ้ บ้านอยู่ที่ไหนครับ
พัทลุงค่ะ
พัทลุงอ้าวกล้องถ่ายทอดสดเตรียม คุณพ่อคุณแม่อยู่พัทลุงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
วันจะแข่งนี่อยู่พัทลุงใช่ไหมฮะหรือจะบอกที่จะไปอยู่จุดไหนโบบอกเลยนะ
อยู่พัทลุงค่ะ
เดี๋ยวตามไม่ถูกนะฮะอ้าวเป็นยังไงบ้างบ้านอยู่ไหนครับ
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีอ๋อใกล้ๆใกล้ๆกันด้วย สบายเพราะฉะนั้นก็คุณพ่อแม่อยู่ที่บ้าน
อยู่ค่ะ
จะไปเชียร์ที่ไหนอย่าลืมโทรมาบอกนะ นี่เราลุ้นเหรียญทุกคน
ครับ
โค้ชเช
ครับ
ผมไม่บอกว่าหวังใครมากกว่ากันเพราะเราเชื่อว่าหวังทุกคน
ครับ
หวังทุกคน ย้ำอะไรกับเขาเป็นพิเศษ เวลาจะแข่งเนี่ย
ก็จริงๆผมแน่นอนครับทุกคนก็โอลิมปิกครั้งนี้ก็ต้องตื่นเต้นแต่ว่า ตื่นเต้นบ้างแต่ว่าก็ไม่มาก็ไม่ดีเราก็ส่วนใหญ่ก็ นักกีฬาเราก็รู้แล้วครับก็ถ้าลงสนามก็ต้องตัวเองก็ต้องทำยังไงก็เราก็ต้องเวลาซ้อมก็ต้องหนักต้อง เต็มที่เราก็ เวลาแข่งจริงๆก็ต้องเหมือนซ้อม
ฮะ
คิดว่าไม่มีปัญหา
คือถึงวันแข่งเนี่ยพวกนี้เป็นแชมป์แข่งชิงแชมป์โลกมาแล้ว
ครับ
หลายคนเป็นแชมป์โลกมาแล้ว มีแชมป์มาแล้วมีแชมป์ติดมือมาหมดแล้ว
มีแชมป์มาฮะมีแชมป์มาฮะครับ
แต่ความตื่นเต้นเวลาโอลิมปิกเนี่ยต่างกันใช่ไหม
ก็จริงๆตรงต่างกันครับเพราะว่าก็เป็นโอลิมปิกก็ทุกนักกีฬาก็เป็นแฟนเราก็อยากไปทุกคนก็แต่ว่า ติดแล้วก็ตรง ตื่นเต้น
ที่ผ่านมาโค้ชแก้ยังไงเวลาตื่นเต้น อย่างสองอย่างวิวเนี่ย เขาตื่นเต้นไหมเวลาเขาชิงอะไรเนี่ย
ก็ ก็คุยปกติกับคุยปกติเราก็ต้องก็เหมือนเข้าลงสนามก็ผมบอกว่าที่นี่ก็เป็นประเทศไทยไม่ใช่ก็ที่อื่นก็ต้องคิดเหมือนแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยอันนี้ก็ต้องคิดสบายๆแล้วก็เหมือนก็ทุกคนก็เป็นคนเชียร์คนดูก็เป็นคนไทยเราก็ต้อง ก็แข่งสบายๆ
ที่ลอนดอนคนไทยเยอะ
ฮะ
คุณวิมลนะ
ครับ
เชื่อว่าคนไทยจะไปเชียร์เยอะ
ครับ
ให้นึกว่าแข่งให้คนไทยดูเพราะถ่ายทอดสด เหมือนกับแข่งในเมืองไทย ก็คงจะตรงกันบ้างคุณพิมลบอกกับผมว่ากลัวที่คือกังไม่ใช่กลัว ห่วงเรื่องความเครียด
ฮะ ครับ
ที่ต้องเอาชนะตัวเองอ่ะ
ครับคือในเรื่องนี้ก็คุยกับทางนักจิตวิทยาของเราอยู่ตลอดนะฮะก็ถามว่าเป็นไงนักกีฬาเป็นไงเขาก็มีเทคนิคในการสอนอย่างที่เรียนว่า เวลาที่อยู่ในสนามและมีเสียงเชียร์บางทีเชียร์อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเชียร์สมมติเจอกับเจ้าภาพเนี่ยนะฮะเขาก็ให้จินตนาการว่านั่นน่ะเป็นเสียงเชียร์เรา แล้วก็คนดูเป็นคนไทยเขาก็ประมาณให้เรา คิดไปอย่างนั้นแล้วให้รู้ว่าเป็นเสียงเชียร์เรา
ครับ
ฮะก็ อย่างตอนบุตรีเขาก็ผมถามบุตรีก็บอกว่า
ได้ไหม
ทางหมอเขาให้ทางผู้เชี่ยวชาญเขาให้คิดอย่างนั้น
แล้วได้ผลไหม
นะฮะ ก็ได้เหรียญเงินมาก็น่าจะโอเค
ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้น มั่นใจว่าจะไม่ตื่นเต้น
ครับ
ไอ มั่นใจนะ
อาจจะมีนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่กระทบกับการแข่งขันครับ
คือสุดท้ายเนี่ย สมาคม โค้ช ทำให้ทุกอย่างเท่าที่เราจะทำให้ได้ละ
ครับ
ถูกไหมฮะเติมมาอีก4เนี่ย
ครับ ครับ
นอกจากที่เรามีโค้ชเช
ครับ
ทุ่มเททุกอย่างให้
ครับ
สุดท้ายเหลืออยู่2ข้อ
ครับ
ข้อที่1คือจับฉลาก
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่
คู่แข่งที่น่ากลัวของเรามีชาติอะไรตัวเดียวที่ทุกวันนี้นอกจากเกาหลี
คือจริงๆบังเอิญ2คนนี้ไม่ต้องจับแล้วเพราะว่ามี ranking แล้วมีคนอื่นจะจับมาเจอเราใช่ไหมฮะ ถามว่ากลัวใครก็ไม่กลัวใครสักคนนะฮะว่าเรื่องมาถึงตรงนี้แล้วมันก็เท่าๆกันหมดแล้วนะฮะประเทศที่ โค้ชเชเพิ่งเล่าให้ฟังว่านักกีฬาเกาหลีที่จะต้องเจอกับไอเนี่ยเขาเพิ่งให้สัมภาษณ์เขาก็ถามเงี้ยมีผู้สื่อข่าวถามว่ากลัวใครกลัวประเทศไทยกับอีก2ประเทศเลยนะเชรัสเซีย
ก็รัสเซียกับสเปน
ฮะเพราะนั้นมันก็อย่างเงี้ยฮะเราก็ไม่ค่อยกลัวใครละ
เรียกว่าเทควันโดเราอยู่ในแผนที่
นะฮะฮะ
คือทีมใหญ่แล้วว่างั้นเถอะ
ฮะฮะก็ทั้งประเทศเรา ranking ประมาณที่5ที่7เลยในโลกเนี่ย
เพราะฉะนั้นก็จับฉลากไม่ใช่ประเด็นหรอก
ครับครับ
ถึงยังไงก็ต้องแข่ง
ฮะใช่จะมีจูนที่จะต้องจับเพราะว่าเขาลงน้ำหนักมาเพราะฉะนั้นเขาไม่มี seed ใช่ไหมของคุณไม่ต้องจับเลยใช่ไหมคุณถูกไหม
เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็ว่ากันไปแต่ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือชนะตัวเอง เรื่องความเครียด
นี่แหละครับ
เพราะเวลามันแป๊บเดียวอ่ะ
ใช่ฮะใช่
ใช่ไหมฮะไหวไหมอ้าวน้อง
ไหวค่ะ
อายุ18ไหวนะ
ไหวค่ะ
อ่ะพูดกับคนดูปิดท้ายคนดูก็คือคนไทยนี่แหละ ขอกำลังใจ
ค่ะก็ อยากให้แฟนชาวไทยค่ะช่วยส่งกำลังใจมาเชียร์นักกีฬาไทยในโอลิมปิกเยอะๆนะคะ ค่ะก็จะเต็มที่ค่ะ
เต็มที่นะฮะดูเต็มที่
เต็มที่ค่ะ
ถัดมา
ค่ะก็ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะร่วมกันเชียร์พวกเรานักกีฬาไทยทุกคนนะคะในการแข่งขันโอลิมปิกเกมครั้งนี้ค่ะที่ลอนดอนค่ะ
ไอ
ครับก็เหมือนกันครับก็อยากให้ช่วยเชียร์พวกผมแล้วก็นักกีฬาทุกคนที่ทำหน้าที่ในการแข่งขันครั้งนี้ครับแล้วก็พวกผมก็จะพยายามคว้าเหรียญทองมาฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนครับผม
ก็เลยแต่ชนะตัวเองอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแข่งช่วง
แข่งวันที่8กับวันที่9เดือนสิงหาคมนะครับซึ่งก็ท้ายๆแล้ว
ท้ายๆโอลิมปิกแล้วนะฮะเราน่าจะพอรู้มวยกับยกน้ำหนักแล้วอ่ะ
วันที่8เป็น2คนนี้นะครับวันที่9เป็นจูน นะฮะใช่ครับป่านนั้นก็รู้ไปเยอะแล้วฮะเพราะว่าเขาวันปิดเขาวันที่12สิงหา นะครับว่าเราแข่ง8 9มันก็เหลือ10 11อีก2วันแล้วแล้วก็คิดว่าเราเหลือแข่งอีกไม่มากแล้ว นะฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นเป็นความหวังถ้าดูเวลาคือความหวังสุดท้าย ถ้าดูตามเวลาซึ่งเราหวังว่าก่อนหน้านั้นเราจะได้เหรียญละ
ครับ
และเรานักเทควันโดจะเป็นความหวังสุดท้าย แต่ผมเชื่อนะ ผมเชื่อในเรื่องว่า มันจะต้องเป็นบันได เมื่อ 2004 เป็นเหรียญทองแดง 2008 เป็นเหรียญเงิน 2012 ก็ต้องเป็นเหรียญทอง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะขอให้จำไว้เสมอว่าเท่าที่เราแข่งขันอยู่ คนไทยหลายสิบล้านคน มองเราอยู่ ถนนหนทางเรารู้ใช่ไหมตอนที่เคยแข่งก่อนหน้านี้ ว่าถนนโล่ง โทรทัศน์เปิดดูแต่เรา คนเดียวณเวลานั้นที่เราแข่ง นี่คือกำลังใจให้พวกเราทุกคนขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ